สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับ Jeep Rubicon นะครับ ปี 2018 นะฮะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ 2K นะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแอปทีวีออนไลน์ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ แอปที่เราใช้จะเป็น Cinema นะครับ ตัวนี้จะให้ภาพชัดนะครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัส
แล้วเวลาดูไม่กระตุกแต่จะกินเน็ตเรานิดนึงนะครับ
6 กล่อง 1,090 บาทของเรา
เน็ตเราต้องแรงนะฮะ
รสชาติดีมาก รวมถึงมาแล้วฮะ
แต่ก็แลกมาด้วยภาพที่ชัดนะครับ
งั้นพี่ฝากไว้นะ
นี่นะครับ
ออกมาแล้วหรือว่าอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย
คันนี้นะครับเดิมๆนะฮะจอเดิม
ควรจะกลับบ้านให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดถ้าปลอดภัยนะครับ
ดับนะครับ ซึ่งไม่ทราบสาเหตุนะฮะ
ก็ดีขึ้นตอน
แล้วก็ทำเรื่องเบิกใหม่ราคาค่อนข้างสูงนะครับประมาณ 60,000 กว่าบาท
คุณผู้ชมพอแล้วพอได้แล้วซีซั่นแรกเนี่ย เราเป็นราคาทั่วไปคือ
ลูกค้าได้ตัดสินใจนะฮะใส่เป็นจอ Android นะครับ
2,500 บาท แต่ว่าแยกโทรนะใช่ไหมเราลดเหลือเท่าไหร่นะ
2K นะฮะ แรม 8 ROM 128 ไซส์ของหน้ากากนะครับที่มาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะใส่ได้ 9 นิ้ว แต่ลูกค้าใช้กรอบนะครับ เพื่อขยายเป็น 10 นิ้วนะฮะ ก็ไหนๆเนี่ยก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็เลยนะฮะใช้ให้ใหญ่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ แอร์ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับ ส่วน YouTube นะครับ เราปิดเสียงไว้เนื่องจากเพลงมีลิขสิทธิ์นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอดับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนจอ Android ในรถรุ่นนี้หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ ระบบเดิมพวกมัลติฟังก์ชันก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม